ของนี่มันทายท้องว่างั้นเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC มื้อนี้
อันนี้เจรถถังรถถัง
น้อง
มีโชค
เวอร์ชันเด็กหน่อย
มี
ครับ
เวอร์ชันเด็กหน่อย
โชค น้องมีโชค
ทวีโชค
มาหา โอ้ทวีโชค โอ้ ซื้อกะ โชคโชคเนาะทวีโชค ทวีโชคมาจากบ้านทลาดแล้วแม่นบ่เนี่ย เป็นบ่าวเหรอ เดี๋ยวก็ใหญ่ซ้ำพี่อุ้มแล้วจักปีละง่าคือจังใหญ่แท้บ่แม่นสิง่าสิ
3 ปี
3 ปี8 เดือน
8 เดือน
ง่าบักอย่างใหญ่เลยเนาะ
ตะกี้เคยปล่อยได้ติไปใส่ก็ต้องยึดโซ่ไปนำ
เริ่มเจงแล้ว
พอเดี๋ยวออกไปจังซี่แล้วง่ายขึ้นแน่
เมียนก็ได้เข้าสังคมก็ได้เข้า
พบปะไม่ไงนะ
เริ่มสิอันนี้แล้ว บ่ได้ไปแฮงานอีกติ
ไปอยู่วันที่13
13เอาแม่ดอกเอื้อง
แห่สังขะ
เอาแม่ดอกเอื้องไปกับน้ำทิพย์
มีงานแห่เกินมีรถมีเรือ
เอาดอกเอื้อง
บ่มี
กับอันน้ำทิพย์ไป
แม่น
มีแต่งานเขาให้
กล้าขึ้นบ่ล่ะอุ้มบุญน่ะ
มีแต่
หรือพอน้องที่ถอยรถมาได้อยู่ถอยรถเดินหน้ามาได้อยู่ ถอยขึ้นท่าได้อยู่ แต่ออกทางดำจะเป็นจังไดเด้
เอาผู้ใดขี่ให้ฉันไปพุ่น
พี่บัง
ลุงบัง
อันนี้เป็นพี่บังเป็นคนขับ
อ๋อ โอ้เหน็บง่ายอีก
สายเน็ตเนาะ
น้องสิใหญ่ทันแล้วน้อง
ทวีโชคกลายเป็นตัวเล็กตัวน้อยไปเลยนะ
เต็มขึ้นหลายกว่าเก่า เริ่มสิเป็นบ่าวแล้วเริ่มเต็มละ
ได้ย่างได้เปลี่ยนอาหารนำ
ได้เปลี่ยนอาหารไปกินหมองนั้นหมองนี้
ผมมาบ้านแล้วทายทองกำลังเข้าบุญประวิตรพอดีเลย บอกกินยาบอกกินยังแต่ญี่ปุ่นเนาะทีไร มีแต่ที่ดินมีแต่พยาธิเนาะ
สิเป็นบ่าวเด้เขาสิเป็นบ่าวแล้ว
วันนี้เศร้าแล้ววันนี้ใส่เอาใส่เอาเลยหยาวันนี้เล่งเลย
สิเป็นบ่าวสิยืดโตเด้ เอ้ยกอดน้องแล้ว จับเบิ้งจับเบิ้ง
ฮักบ่ฮัก
อุ้มบุญทองดีดิ
<laughs> ขี้โพขี้โพบ่แม่นทอง
ทับแม่ฟ้าใสอุ้มบุญทอง คือของเฮาคือกันนั่นล่ะทับน้ำทิพย์ทวีโชคทอง
น้ำทิพย์บ่ทันได้หมานคืออรไทยติ
บ่
อรไทยคือหมานแท้
น้ำทิพย์บ่หมานเลยหลายรอบแล้ว
6 เดือน 7 เดือนก็ว่า
ใช่
นี่อุ้มบุญก็ว่า
อุ้มบุญนี่นะท้อง3 เดือนละ
อันนี้คือการตัวของ
ย่างหาผู้บ่าวกับท้องแล้วนะ
คือกันตัว ทับน้ำทิพย์ทวีโชคทองเนาะ ที่โผล่ใครเอาล้อลองเลย อันนี้ก็ทับแม่ฟ้าใสอุ้มบุญทองทีนี้
ขี้ผูไข่อึงลึง
กระดิ่งทอง
อืม เขาจำได้อยู่เขาไปแห่งานนำกันอยู่ บ้านทลาดเนาะ
บ่าวทวีโชค เฮ้ยเฮ้ย
ดูกัน
บ่มีดินดอกบ่ต้องเซ็ตบ่ต้องปัดออกดอก
อู้ง่ายขึ้นไงเถอะ
ยังว่าง่าใหญ่
ง่ายใหญ่เนาะ
สิเป็นบ่าวบ่แม่นพ่อเดียวกับตะวันติคนละพ่อ
คนละพอซีโด
อ๋อ
พอกับซีโด
ติ
อยู่มองเดียวกันกับเบียร์นั่นล่ะ
แม่ แม่ขนายสิ โอ้นั่นเซิงเลย
แม่ขนายแม่ขนาย
นั่นอุ้มกอดบ่าวแล้ว เริ่มกอดผู้บ่าวแล้ว
แม่ขนายเนาะวังไปฮับมากก็ฮักอยู่น้ำรถ แล้วก็มาอยู่บ้านก็ทวีโชคแล่นตำขนายแม่ฮัก
แม่นบ่อยู่ล่ะ
แล่นตำฮักอยู่บ้านอันนั้นครับ
เออเล่นตั้งหักเลย
แล่นตามหาอีหลีนะ
ดังโป๊กเลยยางแห้งเลย
แม่น มุดตายข้างเนาะดังป๊ะล้นเลยเนาะ
ใหญ่
ขนายแม่เนาะ
บ้านนั้นเรียนตำง่ากันหักหลายหัก
<laughs>
ทวีโชคแล้วแล่นมุดข้างแม่เนาะไปตำเอาขนายแม่ฮัก
แล่น หมุดข้างแม่ขนายหักเลย
ออกมาจากเชียงใหม่ก็หักอยู่น้ำรถ10 ล้อ
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเบียดกันถูกันหักกันได้นี่นะ
อืมดูกันดี เออ
สู่ก็ได้เวลาโชค
ผู้จักอ่านนั่นรื้อบ่ล่ะ เฮ็ดหมู่บ่ล่ะ
บ่
บ่บ่ได้เนาะ
ไอ้ต้องมันหน่อยตีกันโอ้
เด็กหน่อยตีกันก็มีได้เนาะเด็กหน่อยเนี่ย
อันนี้บ่
มีแต่ตัวเก่งๆเนาะตัวนั้นก็เก่งตัวนั้นก็เก่งเอาเตาะหน้าเตาะหลังนี่ก็สิเริ่มเก่งแล้วนั่นขาหลังใส่น่องนั่นนะ
เอา เป็นเรื่องแล้ว
เอา
นั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว
ขาหลังใจแม่
แล้ว
ลองเบิ่ง sample เบิ่งก่อนเขาสิสู้บ่ถ้าเขาสู้ก็เป็นเรื่องนะ
แต่ก็บ่สู้กันแล้วไป
ถ้าเขาบ่สู้ก็แล้วไป
กิน อันนี้สายกิน
ถ้าน้องสู้แล้วก็เป็นเรื่องเลยแล้ว เด็กน้อยสิจอบตีกันนะ โอ้ยยืนกินหญ้าไปมาจะได้สิจอบตีกัน
เหยาะเบิ่งก่อน เคยเห็นแต่น้อยๆตีคนใหญ่
เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ ปล่อยขาได้สบายแล้ว ก็สิใหญ่ไปหนาแล้วเนาะ <laughs> เป็นเบานะ
แต่ก่อนนี่ไปใส่ต้องพกไปนำแล้วก็ผูกเลย พกโซ่ไปนำแล้วก็ผูกเลย
แล้วก็ต้องผูกบัดนี้เฮาเคยปล่อยบัดนี้ก็เบิ่งไปเบิ่งมาก็เบิ่งสถานการณ์ก็มันก็บ่เป็นหยังก็ปล่อยได้หั่นตัว
อืม
แรกๆเฮาก็เซฟไว้ก่อนล่ะเนาะ
เออ งัวส้นแล้วมื้อนั้นเลยย่านงัวเลย้
อุ ยถือว่าส้น
งัวซน
เอองัวบ่ย่านงัวพอพันธุ์แม่บ่ย่านใหญ่
พอพันเนาะขามคอมาเนาะ
ใหญ่ ใหญ่ก็อีกติ
ใหญ่กว่าอู้ใหญ่กว่าอุ้มบุญอีก
เขาก็ใหญ่เนาะพอพันเขาเนาะ
แล่นต่ำเลยติ
แล่นต่ำเลย
ทางดัง <coughs> ชนอย่างที่เราไม่ใหญ่เตี้ยดึงก็รัดก็รัดอยู่น้ำทิพย์ปุ่นทิมน้องไปอาลาดเลยเนาะ เกาะทวีโชคหันหัวมาใส่หัวมันตามกันจากหัวเนาะปนี้สู้บ่ได้เนาะ ปล่อยไปน้ำเลยแล้วแลนน้ำดาพี่ไปเลยแล้วจูงแลนไปเลยเนาะจะได้ก็มาอยู่เหรอ
อยู่แล้วอยู่อย่างนั้นเนาะ
โอ้
โคตรยาก
งัวแล่นใส่เลยติเฮ็ดจั่งใดงัวบ่ย้าน
ตำแลนตำเลยแล้วทางดังใส่เลยนะมาตำมาเลยนะตำดา
แล่นส้นเลย
เออ
กระโชคนี่เนาะ
มันด่าหลากัดเนาะ
อืม มันสิติดสัตว์นำมื้อใดบุงัวมันสิติดสัตว์นำ
จน เจ้าของงัวก็ว่าอู้งัวจะได้มาคักแท้ไล่ตำช้างเขาเนาะ
อืม
แม่ใหญ่ยืนอยู่นำทางแนมเบิ่งหมดเนาะ ว่าแต่ช้างยังงัวตำช้างก็ว่าช้างแล่นงัวแล้วบัดนี้
ทางน้อยเนาะงอกระยาน
เอาพี่เราไปเร็วกว่าน้องเนาะ
พี่แหละเตรียมระวังปิดเลยตีแลนเลยนะ
พี่บัง
อยู่ทั้งข้อเนาะนี่ก็จูงเนาะ
พี่บัง
ว่างก็ว่าเอาไว้
เอาไว้บ่ได้เนาะพี่ไปอาลาดลืมน้องเลย
<laughs> กินหญ้าดีแท้
อืมกินหญ้าดี
มีเนื้อมีหนังแล้ว
ไปเนาะแกะแพะอีหยังบ่ฮู้จักย่านหยังว่ามัน
แกะแพะบ่ย้าน
ไปนำนั้นง่วงมาเป็นฝูงหมูแกะหมูแบะหมูหยัง
บ่แต่ถ้าไปจังซั่นสิบ่ใครหูย้านปานใดดอก
บ่ค่อยย้านแต่ว่ามาย้านทีเดียววังงัวซนนี่ล่ะเลยย้าน
พึ่งเจ้าของ
อืมเพิ่นเจ้าของแม่นอยู่น้อยๆก็ทันได้มาย้าน
แม่นไปทางใดต้องไปเจ้าของ
อืม
ผูกจังแม่ฟ้าใสเนาะตอนน้อยๆ
อืม
ผูกบังกันหายแค่อุ้มไม้ซื่อๆก็ยังห้องหา
เออ
วันนี้ขาย
บังหายคนได้บ่แม่นบังหายหยังแน่
เขา บ้านเขาไม่ได้ยินแต่เสียงงัวห้องว่าอามอนี่สะดุ้งไว้แล้ว ห้องโอ้สะดุ้งไว้แล้ว กลับมาบ้านเลยวันนี้เศร้ายานแล้วจูนเลยแล้ววันนี้
อืมแต่กี้บ่ย้านดอกบัดพอถูกงัวซน
แมน คันได้ญาตินี่ 2-3 มือเด้อนี่เจ้าเธอนี่
ก่อนสิกลับบ้าน
เคยกินแล้วก็เคี้ยว
อืม
แมน
แต่กี้ก็ไปไสงัวนมงัวหยังเขาผูกไว้เนาะก็
เอา
แล่นมาใส่ก็บ่ย้าน
เหยียบไว้พี่ก็ดึงกินอยู่
ถึงแล้วออกงานได้แล้ว
แซ่บบ่อุ้ม
นั่นเดียวคือ ง่า
บ่ก็อาศัยไป
สั่ง
บ่อาศัยไปน้ำพีเด้ก็จ้างหนึงก็แถมไปน้ำตัวหนึง
นำพี่ล่ะ
เดี๋ยวแถมมาใส่ออกงาน
สินะ เอาใส่ออกงานไปน้ำพี
อืม
อันตัวเดียวก็
งานผู้ใดเขาไปแห่จักตูที่ว่าสิไปสังขาคือว่าไปหยังก่อน
เออไปสังขา
ไป3ตัว
สามโต
สามตู
3เม่น
อ๋อ
ภูผาตัวหนึ่ง
ภูผา
เขามาจ้างติ
อืมเขามาจ้างฮอดบ้าน
อ๋อ
พี่โชว์กับฟอบ้าน วันที่19ว่าจะไปน้ำพี
อาทิตย์ที่เก้า
ถ้าไปสองตูจังไปได้ติถ้าไปสามตูไปบ่ได้
แม่
เออ
มะบ่ครบ
ป๊าด มากินหญ้าเรือนของคนอื่นจนสิแตกใครจะใครจังเลย
ยืนบ่ได้ห่วงแล้วท่านี้นั่นนั่นเคลียร์ออกอีกเคลียร์
น่ะ เที่ยวอีก
เคลียร์ออกเคลียร์ออกไปกินหวงหวง
อีกเคลียร์หวงหวง
โอ้ยถังแก๊ส
ยังพอ เจ้าเจรถถัง
อ้วนลงได้หน่อยนะ
เจรถถังเวอร์ชันเด็กน้อย
หุ่นคนละใส่เลย
เออคนละใส่
แต่ว่าสร้างผูบ่พอข้าวได้ใหญ่ใหญ่ไว้แต่ใด
อันนี้ทายมันจะไงไปอยู่เพราะว่ามันทายทองทุกปี
สร้างผูนี่ซัดเอาซัดเอาเลยนะ
ถ้าทายท้องสิกินหญ้าดียังข้าวเดียวกัน
แม่น
ตาม
เล่งเอา
ใหญ่
ผู้ใหญ่
เล่งเอาเลยคนนี้
ใหญ่เร็วกว่าตัวแม่อีกนะ เบิ่งแต่มิ่งเนาะมิ่งกับพ่อแม่เขาก็สูงนะสูงก็อุ้มแล้ว
เออ ใหญ่แห้งไปพ่อกันอยู่วงหนึ่งเขาใหญ่กว่าเจ้าของตั้งหลายเติบเลยซ้ำคนละรุ่นเลยเนาะ
หลังสูง
ทั้งที่เกินห่างกันแค่20กว่ามือเอง
สั่งเขาหลังสูงหลังอันนี้
บิ่งเขาเกิดก่อน20กว่ามือเอง
ใหญ่กว่าอุ้มแต่ว่าหางก้มหนาสู่อุ้มบ่ได้
บ่ ในการอันนี้สร้าง
เขาสูงกว่า
แล้วแต่ บ่ถ้าสร้างอวบสร้างหยังขึ้นมันสิอวบมันสิซัดดอกมันสิกินหญ้าดีอันใดดีมันบ่ห่วงอิหยังมันก็กินดี
อืม
คันห่วงบ่ได้หลับบ่ได้นอนแล้วก็ มันก็ลงโต
ไปเที่ยแรกบ่นอน3มื้อ4 มื้อเนาะ
เออนั่นแหละ
บ่ทันได้ชินนะหมายถึง
บ่ชินเออ
เขายังย้านอยู่
มันก็สิ สุดท้าย
แล้วก็ผูกไกลกันก็บ่ได้ผูกไกลพี่ก็บ่ได้
ผูกไกลกันบ่ได้ถ้าไปนี่สร้างน้อยนี่
ไปบ่ได้ ไปไสไกลเจ้าของก็บ่ได้คือกัน
ไกลเจ้าของก็บ่ได้ก็ยังว่าเนาะบัง อุ้มมันนั่นเนาะอีหยังก็
บัดนี้บัด
อุ้มไม้ให้เขานั่นแหม่อยู่วัดเนี่ยเจ้าของอยู่ฟังทางพี่เนาะ
มือ เข้าบ้านแรกแม่ใหญ่ซื้ออ้อยให้กินหันดากให้แม่ใหญ่
แลนนี้ไม่ใหญ่
แล้วนี่ไม่ใช่
บ่เคยได้กินแต่คนอื่นแหมเคยได้กินแต่นำเจ้าของ
ไม่ใหญ่ซื้ออ้อยให้กินบ่ได้หันนาบ่ได้หันนากินอ้อยได้หันดากใส่อ้อย ประตูบ้านเขาให้เขาเอาเงินให้หันดากให้เขานั่น
ย่าน
เออบ่เคยได้กินนำคนอื่นเคยได้กินแต่นำเจ้าของ
บ่เคยขอคนเลย
ต้องสังคมจักหน่อย
<laughs>
แม่
ไปมือที่มือ บัดนี้บ้านที่สองเริ่มย่างคนละซอยเออห้องกันอยู่บัดมือที่สองมือที่สามมาเขาคนละซอยก็บ่ฮ้องหากันเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวมาพ้อกันคือเก่า
ตัวน้อยก็ห้อง
ฮู้ละเด้
อืมรู้แล้ว
ตรงคันที่ห้องอาบ้าเลยตอนนั้น ตกรถสามเถื่อสี่เถื่อ
แม่น้อย
รถมันสูงขาสั่นไปนี่โดดขึ้นทางตรงขึ้นบ่ได้ไปนี่
เขาต้อง คอยพยายามให้มันค่อยๆขึ้นยืนก่อนให้มันขึ้นตั้งได้แล้วก็ค่อยก้าวไม่
ตอนนี้ต้องขึ้นไล่มันขึ้นไล่คางตัวนี้มันดีดขาหลังมันดีด
กินหญ้าดีขนาดเลยพี่น้องเลย
ใช่ไหม
ตึกคันขึ้นขาหลังก้าวขึ้นนี่ขึ้นไม่ได้ขาบ่ฮอด
เอออยากกินกันแซ่บใช่ปะ
อืมแบบนี้
เสียบแล้วกินหญ้ากินไม่มู ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะคะ
กินแบบ
สวัสดีค่ะ